สวัสดีครับ พบกับผม Passto นะครับวันนี้เราอยู่กับเกมสองหางออนไลน์นะครับ อ่ะวันนี้ก็จากที่มี patch อัปเดตนะครับ อันนี้อัด อัดวันนี้ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ตอนนี้ก็ ห้าทุ่มนะครับ ห้าทุ่มกว่าละ ผมก็ รู้ว่ามีอัปเดตดันเนาะ ดันใต้ดิน ใช้บัตรเดิมใช่ไหมฮะ อัปเดตดันใต้ดินก็เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าเป็นยังไง ผมจัด skill ใหม่ก่อน โอเค รู้สึกว่ามันจะยากขึ้น คราวนี้ ไม่รู้ดิ นี่ว่าเป็น Menalisa โหดมาก เดี๋ยวผมต้องลองดูกับตาว่ามันเป็นยังไง จะผ่านหรือเปล่าก็ ติดตามชมแล้วกัน แต่ผมถ้าที่ผมดูข้อมูลนะผมว่าโอกาสผ่านของวาฬต่ำมากนะ ฉากพิเศษที่จะพาเราหางเข้าสู่มิติแห่งโลกแห่งหลังความตาย โดยจะค่อยๆเปลี่ยนฉากทุกๆการอัปเดต มีตัวละครอะไรออกมาบ้างก็รอลุ้นกัน โลกปีศาจ ก็นะ จากข้อมูลที่ผมได้ได้รู้มาก็ ว่านะโอกาสชนะน้อยมากจากบอสจะมี skill ประเภท debuff ที่นานนะฮะ แล้วก็เป็น damage ม่วงต่อเนื่องนะฮะ แล้วก็ dungeon นั้นก็กด item ไม่ได้ด้วย แล้วผมว่าวาฬคง regen เลือดไม่ทันนะฮะ แล้วก็ speed ของวาฬกับตัวใหญ่คงหลบ การโจมตีไม่ได้ เดี๋ยวผมต้องต้องลองไปดูฮะ ไม่ลองไม่รู้เนาะ แต่ผมก็ทำใจไว้แล้วว่าโอกาสผ่านเพราะว่ามีไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับวาฬ ส่วนตัวที่ผ่านง่ายนั้นก็คงเป็นตัวสามารถล้าง buff แล้วก็ทำ damage ต่อเนื่องได้ฮะ เช่นแพนกวิน ขี้กา แกะอะไรประมาณนั้นนะฮะ เอาละมาดูทางนี้โหเจออะไรบ้าง เสี่ยงที่สุดจริงๆก็คือ อะไรอ่านไม่ทัน อืม เฮ้ย นี่มันดูประตูอะไรเนี่ย โอ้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  สวัสดีจ้า เจ้าพวกตัวช่วย ฉันคือแม่มด นามเมดูซ่า พวกเดเมียนถูกมีอะไรหลุดมาวิญญาณ อะไรเนี่ย อุ้ย รีซีท เอา อือหือ
Bubble Shield Homing Shield ไทคัตเตอร์ เพลงพายุหอก
แป๊บหนึ่งเลือดผม โอ้โห
ชิวรัช
โอ้โหไงเลือด สุดยอดเลย สามสิบสองวิ จะบ้าเลยไง ทำไงเนี่ย
ไม่เอาแล้ววัน
โอ้โห ไล่บัฟอะไรเนี่ย คือ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่ามันโหดร้ายแค่ไหน ผมไปอีกรอบแล้วกัน นี่นะแต่ชุดแมลงเมื่อกี้เหมือนจะเหมือนจะโอเคหรือเปล่า เขาบอกให้เน้นชาหนักๆแต่ผมจะเน้นชาหนักๆให้ดู เอาสิ ให้ตายเถอะ แต่เลือดแค่นี้จะพอไหมเนี่ย ใส่แหวนนิดแล้วกันอ่ะ แรงเลือดอ่ะแบบนั้นก็น่าจะ น่าจะเยอะอยู่นะ รอบแล้วกัน อืมนางเมดูซ่า หลบการโจมตียากมากเลย อะไรอะ ประตูแวบหนึ่ง ขอเล่นแล้วกัน ไม่พูดมาก
ออเนอร์ วัน
หืม
ความสบู่
มาถึงมารับเลยโอ้โหนี่ขนาดชาผมหนักนะครับเนี่ย
เวทวันของ
โดนยี่สิบกว่าวิ
วาฬกระทืบน้ำ ชิวรัช
โอ้โหแค่โดน damage ม่วงก็แบบจะตายแล้วครับ
หวานหมดแรงแล้วอ่ะ
โอ้โห อืมผมขอสรุปด้วยกัน เพราะถ้าดูเนี่ยยังไง วาฬก็ไม่มีทางผ่านนะครับ อ่ะนี่ผมให้ดูเลย ชาผมก็จะเป็นผมไม่อัพชาละแปดสิบแปดบวกร้อย สิบสี่บวก honor อีกสี่สิบก็เป็นบวกร้อยห้าสิบ สี่บวกแปดสิบแปด อ่ะ ก็ยังโดน เท่าไหร่นะยี่สิบกว่าวิ แล้วมันลดวิร้อยกว่า ยังไงก็ตายครับไม่มี skill ล้างพวก buff ผมก็ ไม่เข้าใจทีมงานกันว่าเขาออกแบบมายังไง เหมือนออกแบบมาให้ผ่านผ่านเฉพาะบางหางเท่านั้นนะครับ ส่วนหางอย่างวาฬอย่างเงี้ยโอ้ฝัน อ่ะไหนๆก็ไหนๆผมลองกระต่ายไปดูแล้วกันเนาะ ฮะ ผมไปซันเวลนิดเดียวเอง คือไอ้ buff ตะกี้มันอะไรอ่ะมันแบบ เนี่ยหนาชาสูงแล้วเนี่ยโดนยี่สิบกว่าวิอ่ะ
น้องต่ายมาแล้วค่ะ
สายเลือดหนึ่งพันนะดู แต่กระต่ายชาหนักนะครับ เหมือนทีมงานเขาออกแบบมาให้เวอร์ให้ยากไว้ฮะแบบ เอ๊ะไม่มีอะไรอัปเดตเหรอเอาเอานี่ไปกันเอายากๆเลยคนจะได้ ไม่ต้องเบื่อกันนะเหมือนไม่คิดแหละ แล้ว หางบางหางก็ ว่า เลือดตั้งเท่าไหร่หกหมื่นกว่าใช่ไหมหกหมื่นก็สามหมื่นรู้กัน สุดยอดเลย คือลำพังถ้าถ้าถ้า damage หลบหลบได้นะ วานเนี่ยพอได้อยู่แต่ว่าไอ้ buff buff ที่เลือดลดเรื่อยๆเนี่ยไม่ไหว damage ม่วง อ่าบับเบิลชิลสายซีโดนสองทีแตก ตกแรงกันวานยังโดนที่ละสามสี่ร้อยเลย ถ้าตัวอื่นโดนเท่าไหร่เนี่ย
ผสมเสร็จแล้วนะ เวลาสุดลับแล้ว
หืม มันกระตุกอีก อือหืออะไรวะเนี่ย โห แค่ลำพัง
รับยาด้วยค่ะ
อ่ะเอาง่ายๆคือลำพังแค่บัฟก็จะตายอยู่แล้วฮะ
เนมพัด
โอ้โห
ยิงขา แบ็คแพ็ค
เอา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 
เวลาสุดลับแล้ว
กระตุกอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้ย เอ้ยกระตุกอะไรวะ
แล้วเหรอ
เอาละ โอเคครับตะกี้หลุดทีไม่เด้งมาคิวเลย
สวัสดีค่ะ
ตะกี้เครื่องค้างฮะแบบจู่ๆไดเวอร์ก็เด้งออกมาเกมก็เลยหลุด คลิปก็เลยหลุดเลยตะกี้ตะกี้ก็ถ้าเห็นก็ fail นะครับ อ่ะผมจะมามาวิเคราะห์เลยกันฮะมาพูดเลยแล้วกันว่าไอ้ เดี๋ยวประตัน ครั้งนี้นะ
ตาฉันแล้วสินะวาน
โอเคฮะ สำหรับ ดันใหม่ หรือว่าเกม port ของทีมงานบิ๊กบัคอันใหม่ ที่เป็น mod Menalisa ฮะ สูตรง่ายๆคือจำกัดหางที่ผ่านได้ครับ คือ สิบสอง หาง ทั้ง สิบสอง ตัวไม่สามารถผ่านได้ทุกตัวฮะ ตัวที่ผ่านไม่ได้แน่ๆก็คือวาฬนะฮะทำไมถึงผ่านไม่ได้เหรอ หนึ่ง วาฬไม่มี skill ฟื้นเลือดที่ไวกว่า buff นะครับ หรือจะพึ่งให้ติด resist ก็หวังพึ่งจริงไม่ได้ครับ ถึงแม้จะมี skill heal ฟื้นเลือดอย่างรีจูนะฮะ แต่มันก็ไม่เพียงพอนะฮะที่จะฟื้นเลือดได้ทันกับ damage ที่เสียไป สอง วาฬ คือโมเดลวาฬค่อนข้างที่ตัวใหญ่ทำให้หลบกระสุน ซึ่ง หลบง่ายนะ แต่ว่ามันไวมากอะ ก็คือต้องหลบแค่แค่หลบ skill กับโดน buff อะเลือดก็ แทบไม่ทันแล้วฮะสองสามพันแป๊บเดียวก็หมด ยังไงก็ไม่ไหวฮะกับทั้งบอส เลือดตั้งสามหมื่นนะครับ status นี่เท่าที่ได้ยินเขาพูดพูดกันมานี่อหกหกหกนะครับ ถ้าหกหกจริงนี่ก็หินมาก defense สูงมาก ตีไม่เข้าอยู่ดีถึงจะเพิ่งเจาะเกราะก็ตาม นะครับ แค่สองเหตุผลข้อข้อหลักนี้ก็ทำให้วาฬไม่ผ่านนะสองกระต่าย กระต่ายอาจจะไหวนะ แต่ว่าจะเหนื่อยมากเลย ถ้าเกิดมี skill ไอ้โยนโยนตังใช่ไหมโยนตังกินตัง อะไรพวกเนี้ย แต่ว่ากระต่ายจะตายหาก เอ็ม พี หมุนไม่ทันนะฮะ หรือว่าอย่างเงี้ย ก็คงชะตากรรมเดียวกับที่ผมเล่นในแค่ต้องวิ่งเก็บยาให้กันตลอดแทบจะไม่ได้ยิงเลย ของตัวที่ผ่านชัวร์ๆนะฮะกิ้งก่าอ่ะทำไมถึงผ่านล่ะกิ้งก่ามี skill immune นะฮะ immune แบบแทบจะวน loop ได้ ก็กัน buff ได้ ใช่ไหม immune แล้วก็ยิงใช้ธนูใหม่ที่ว่ายิงเอฟเฟกต์หกหกกับธนูดูดเลือดได้ แค่นี้ก็ชิลแล้วครับ กับโมเดลที่พิ้วหลบง่าย ยิงต่อเนื่อง ตัวที่ผ่านได้ตัวที่สองก็คงเป็นแพนกวินนะครับแพนกวิน มี skill ที่หนักหน่วงและ skill สามารถลบ buff ได้ ก็คือ dispel ลบ buff ได้ อ่าสามแกะ แกะก็ผ่านได้ แกะก็ผ่านได้ ถ้าเล่นดีๆครับ เพราะแกะมีเคลียร์ มี skill โจมตีว่าอะไร แต่แกะอาจจะเหนื่อย ถ้าจะให้ดีคงเป็นแกะที่มี cast แล้วก็มี skill ตีที่ดีกว่านี้ ดีกว่า เอ้ยไม่ใช่ดิก็ก็ ผมว่าทฤษฎีมันผ่านได้ แต่ว่ายาก ค้างคาวค้างคาวนี่ผมไม่แน่ใจฮะ ผมก็ไม่เชี่ยวชาญ skill ค้างคาวเท่าไหร่ แต่ว่าค้างคาวที่แน่เลย skill ฟื้นเลือดไม่ค่อยมีนะฮะ อาจจะยากมาก หรือว่ายากพอควรพอกันกับตัวอื่นแหละหมาป่า หมาเบสนี่ผมว่ายากครับ โดน buff แย่ส่วนหมาพลานี่มีลุ้นครับ คือตัวทองกับ หรือไม่ก็อาร์แคสเซิล หมาเบสก็มีลุ้นเหมือนกันนะ ถ้าอาร์แคสเซิลแม่นอะแล้วก็ติด double art กับ cooldown หมุนทัน อาร์แคสเซิลจังหวะนี้มันไล่ buff หมาป่าก็คงผ่านได้แหละผ่านได้อยู่ ตุนผมว่ายากเหมือนกันเพราะว่าตุนไม่มี skill ฟื้นเลือด นอกจากขุดขุดแล้วเลือดเด้งก็ไม่เพียงพอนะ คงโดน buff ก็ น็อก ตัวอะไรอีกอะลิงโอ้ย ยากแต่ลิงดินที่ผสม guardian ก็อาจจะรอดนะฝึกตั้งตั้งการ์ด ไม่รู้สิแต่ผมว่าก็ อาจจะได้แต่ก็ไม่รู้สิโอกาสก็ห้าสิบห้าสิบเนาะ ผมก็ไม่เคยเล่นพวกนี้ด้วยแพนด้า อืม นอนครับแพนด้าสายเสกอาจจะพอไหวสายสไตล์ผมว่านอนไม่ไหวแน่นอน ตัวอะไรอีกอะ ครบยังที่สองหาง อ่าไบซันไบซันไบซันวอ ไบซันสายวอลลอดอาจจะไหวนะครับเพราะว่ามี skill อมตะเปิดโล่สองอันถ้าเกิดใครมีชุดชาหนักๆก็อาจจะไหวอยู่ แต่ว่าอาจจะเหนื่อยจาก damage ร่วง อืม แต่ว่ามันก็มีขยายร่างไททันเนาะฟื้นเลือดได้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าทำ เค โอ รัวๆได้ ก็ อ่ะก็โอกาสชนะเอาโอกาสชนะมันเยอะกว่าวานด้วยกันแน่นอนไททันชนะได้แต่ก็ยาก ไททันกรานี่ผมก็ยากเหมือนกันเพราะว่า skill ฟื้นเลือด จะมีหรือเปล่าก็มีวัสเกอร์รัสใช่ไหม คือฟื้นเลือด อืมนั่นแหละ โอเคเอาเป็นว่ามันเป็นดันที่ มันไม่สามารถผ่านได้ทุกตัวครับ อย่างวานนี่คือทำใจเลยไม่ได้แน่นอนนะ ถ้าดู skill จะเป็นสายไหนเต็มตัวเหรอโจมตีแรงเหรอผมว่าตายก่อนนะเลือดตั้งหกเลือดตั้งสามหมื่น สายเทม ก็ไม่ไหวอยู่ดีถึงจะมีดีจูสายซีก็ตาม พื้นเดือดไม่ทันแน่นอน แต่สายเทมแบบเทมชา แล้วก็เน้นเทลหน่อยๆก็อาจจะไหวนะแต่ก็คงไม่ได้เพราะกินอาหารไม่ได้อยู่ดี อืม นะครับดันใหม่ ของไอเดินหลบๆเนี่ยโอเคนะยัง พอผ่านได้ทุกตัวอยู่นะไอเดินหลบๆเนี่ยหลบๆแล้วยิงให้ เค โอ อย่างมิโอซ่าไม่ไหวจริงแล้วก็ผมได้ยินมาก็มันจะมี ยิงโจมตีที่แรงแล้วก็มี buff ลดเลือด ถ้าโดนโจมตีก็จะติด skill ของค้างคาวอ่ะทำให้โดน damage ครั้งต่อไปแรงขึ้นอีก แล้วก็ มีกอก้อนด้วยให้จะตายจากกอก้อนแล้วก็วิ่งไวอีกโอ้ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องนึกภาพแล้วครับ วานี่ น็อกแน่นอน
ง่วงแล้วอ่ะ
เออลืมที่ลืมขึ้นลงแมวแมวก็ตามทฤษฎีผ่านได้นะแต่ยาก อืมต้องเป็นแมวแกมเลยเนาะ เพราะแมวคือเลือดครึ่งหนึ่ง แมวหลังๆก็รักเยอะเวอร์ได้ฮิวแทบจะติดแทบทุกครั้งอะ โอเค เอาเอาไปว่ามาเป็นมารีวิวแล้วกันเนาะว่ามันเป็นยังไง ก็นะครับ <laughs> โอเค ถ้าวาฬคนไหนผ่านก็
โปรดเถอะ
นะ บอกผมด้วยแล้วกันว่าใครผ่าน ถ้าคนที่เล่นวาฬแล้วผ่านได้ก็ถือว่าเก่งนะครับ เก่งพอควรเลย อืม ประเด็นหลักๆคือวาฬนี่คือประเด็นคือเรื่องเรื่องการฟื้นเลือดมากกว่าการรักไอ้ buff ไอ้ buff ถ้าสายชาจริงๆก็อาจจะติดแป๊บเดียวหรืออาจจะฟื้นเลือดทันก็ได้ ชา เอ จี ไอ ฟองน้ำใต้ไว ดีเลือดอะไรประมาณนั้น โอเคครับ วันนี้ก็มารีวิวสั้นๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนละกัน กับคลิปต่อไปเป็นอะไรนั้นก็ฝากติดตามนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับอนาคตว่าเกมอัปอัปเดตยังไง ผมก็จะเข้ามาเป็นระยะระยะแล้วกันนะครับ แต่วันนี้ก็สวัสดีครับผม
เฮ้ย
โอเค ลงดันให้สนุกนะครับ
ขอบคุณมากนะ